สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะไปกันที่สอสติวเข้มผู้เรียนอาชีวศึกษาที่ผ่านเข้ารอบแข่งขัน ยี่สิบ ทีมสุดท้าย การเป็นผู้ประกอบการโครงการอาชีวะสร้างสรรค์ แปลฝันสู่ธุรกิจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ นางทิพวรรณวงศ์วิเชียรรองผู้อำนวยการสำนักมาตรฐานการอาชีวศึกษาและวิชาชีพรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักมาตรฐานการอาชีวศึกษาและวิชาชีพได้เปิดเผยว่าตนได้รับมอบหมายจากว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาให้เป็นประธานเปิดโครงการอาชีวะสร้างสรรค์แปลฝันสู่ธุรกิจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมทักษะการเป็นผู้ประกอบการเชิงลึกและก่อให้เกิดผู้ประกอบการอาชีวศึกษาซึ่งการจัดการอบรมเป็นผู้ประกอบการระยะที่หนึ่งแก่ทีมธุรกิจที่ผ่านการคัดเลือกแล้วจำนวน แปดสิบห้า ทีมเมื่อวันที่ ห้าถึงหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้คัดเลือกทีมธุรกิจดีเด่นให้เหลือจำนวน ยี่สิบ ทีมเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเข้ารับการอบรมพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอาชีวศึกษาในการเป็นผู้ประกอบการแบบเข้มข้น ระยะที่สอง โดยการคัดเลือกดังกล่าวดำเนินการคัดเลือกโดยคณะกรรมการจากผู้แทนสถาบันการเงินผู้ประกอบการผู้ทรงคุณวุฒิและคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอสซึ่งการอบรมครั้งนี้เพื่อให้ทีมธุรกิจที่ผ่านการคัดเลือกได้พัฒนาแนวคิดด้านนวัตกรรมสู่ผู้ประกอบการนวัตกรรมและมีทักษะองค์ความรู้เชิงลึกตลอดจนเทคนิคต่างๆในการเป็นผู้ประกอบการ อย่างเช่น เทคนิคการถ่ายภาพและการตัดต่อวิดีโอ เพื่อการนำเสนอสินค้า การทำการตลาดออนไลน์ การจัดแสดงสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ และการจัดแสดงสินค้าณจุดขาย การนำเสนอธุรกิจให้โดนใจแหล่งทุน การจัดทำโมเดลธุรกิจด้วย Business Model Canvas การสร้างนวัตกรรมธุรกิจพิชิตกลุ่มเป้าหมายยุคดิจิทัล ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ห้าร้อย ล้าน ตลอดจนการทำเวิร์กช็อปไอเดียการพัฒนาสินค้าและการทำบัญชีอย่างง่าย เป็นต้น ซึ่งถือได้ว่าเป็นการพัฒนาศักยภาพธุรกิจแก่ผู้เรียนอาชีวศึกษา โดยหลังจากอบรม สอสจะให้เงินทุนสนับสนุนทั้ง ยี่สิบ ทีม เพื่อให้ไปดำเนินธุรกิจระหว่างเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะมีคณะที่ปรึกษาธุรกิจที่เป็นผู้เชี่ยวชาญและผู้ประกอบการให้คำปรึกษาแก่ทีมธุรกิจดีเด่น ก่อนจะดำเนินการคัดเลือก และจัดแสดงผลงานของทีมธุรกิจดีเด่น ยี่สิบ ทีม ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้